สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวแอปจองคิวร้านเสริมสวยค่ะ สมาชิกนะคะมีดังนี้ค่ะ เสนอค่ะอาจารย์วิทยามนตรีนะคะ แอป Amira นะคะถูกพัฒนาขึ้นเป็นสื่อกลางระหว่างลูกค้าแล้วก็ร้านเสริมสวยค่ะ ช่วยค้นหาบริการใกล้ตัวจองคิวง่ายแชทคุยกับร้านโดยตรงค่ะ พร้อมระบบรีวิวที่น่าเชื่อถือทำให้ผู้ใช้และร้านค้าสามารถบริหารจัดการได้สะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะสำหรับ Design System นะคะ เราใช้ฟอนต์ IBM Pack Sans ไทยนะคะ เราใช้ขนาด 16 เป็นมาตรฐานค่ะ ส่วน Design System เรานะคะ ก็จะมีการค้นหาค่ะ ปฏิทิน แล้วก็ปุ่มต่างๆค่ะ สีเราก็จะใช้เป็นสีชมพูตามภาพนี้ได้เลยค่ะ
อันนี้นะคะก็จะเป็นแอป Amira ของเรานะคะ จะมีชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านนะคะ สามารถกดเข้าสู่ระบบได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครที่ยังไม่มีบัญชีผู้ใช้นะคะ สามารถสมัครได้ทาง Google Facebook แล้วก็ Instagram แล้วก็ X นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหน้าหลักนะคะของแอปพลิเคชันเรานะคะ จะมีด้วยกันหน้าหลักแล้วก็ร้านโปรดแล้วก็โปรไฟล์นะคะ ก็จะมีด้วยกัน 4 หมวดหมู่ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเล็บแต่งหน้าทำผมต่อขนตาค่ะ แล้วก็ส่วนด้านบนขวามือนะคะ ก็จะเป็นปุ่มการแจ้งเตือนนะคะ
ต่อมานะคะ เราก็จะกดไปที่หมวดเล็บค่ะ เราก็สามารถเลื่อนดูร้านเล็บต่างๆได้ค่ะ มีปุ่มค้นหานะคะ เราก็สามารถค้นหาได้ ต่อมานะคะ เราก็จะมีฟังก์ชันที่สามารถเลือกตามความสนใจได้ค่ะ มีแนะนำ มีคะแนน แล้วก็มีราคานะคะ ก็มีโปรโมชั่น แล้วก็มีใกล้คุณค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กดมาที่ร้าน Nail Factory นะคะ มีแชทสอบถามทางร้านนะคะ แล้วก็สามารถกดปุ่มถูกใจเป็นร้านโปรดได้ค่ะ พอเรากดมาที่แมปนะคะ เราก็จะสามารถดูแมปร้านได้ค่ะว่าร้านอยู่ตรงไหน แล้วก็สามารถดูรีวิวได้ค่ะ พอกดออกมานะคะ เราก็สามารถจองวันเวลาได้ค่ะ เราก็จะเลือกวันที่ 16 นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกดยืนยันนะคะ พอเรากดยืนยันนะคะ ก็จะเป็นหน้ารายละเอียดผู้จองค่ะ แล้วก็กดยืนยันอีกทีหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วเราก็กดช่องทางการชำระเงินได้เลยค่ะ ว่าเราจะเลือกช่องทางอะไร ตอนนี้เราก็จะเลือกเป็น QR code ค่ะ แล้วก็กดไปที่ QR code นะคะ แล้วก็กดตกลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะเป็นหน้าอัปโหลดสลิปนะคะ แล้วก็อัปโหลดสลิปแล้วก็ยืนยันได้เลยค่ะมันก็จะขึ้นมาในหน้าการแจ้งเตือนนะคะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นร้านโปรดของเรานะคะ ซึ่งร้านโปรดของเราก็คือร้านที่เรากดหัวใจไว้ในแต่ละร้านนั่นเองค่ะ ข้างๆกันนะคะก็คือโปรไฟล์ค่ะ ซึ่งโปรไฟล์ของเรานะคะสามารถเปลี่ยนภาษา เปลี่ยนเงิน แล้วก็เปลี่ยนกิโลได้ค่ะ บนสุดของเรานะคะ ก็คือชื่อผู้ใช้งานนะคะ โดยชื่อผู้ใช้งานเมื่อเรากดเข้าไปแล้วก็จะมีข้อมูลส่วนตัวของเราที่เราล็อกอินไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ต่อมานะคะ ก็สามารถเชื่อมต่อผ่าน Google Facebook Instagram แล้วก็ X ได้ค่ะ เมื่อเรากดออกจากระบบนะคะ ก็จะเด้งไปหน้าแรกก็คือหน้าล็อกอินค่ะ
Everything's depending on me. And if I keep trying, I'll be on top of the world, where I can see everything.